สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเมธาวีสบายใจนะคะ จากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะคะ ก็วันนี้นะคะนำเสนอนวัตกรรมเรื่อง ซี เอฟ Test Kit นะคะ หรือชุดตรวจสอบพยาธิใบไม้ลำไส้ขนาดเล็กชนิดเซนโตเซตัสฟอร์โมซานัสในปลาน้ำจืดเศรษฐกิจค่ะ ก็ชุดตรวจสอบนี้นะคะ จะมีลักษณะคล้ายกับตัว Antigen Test Kit นะคะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยไม่ได้ตรวจสอบโควิด เป็นตรวจสอบพยาธิใบไม้นะคะ ที่เขาเจอในปลาค่ะ ไม่ใช่แค่ปลาทอง แต่ว่าเป็นปลากระดีปลาตะเพียนอะไรเงี้ย ก็สามารถเจอพยาธิชนิดนี้ได้เช่นกันค่ะ โดยพยาธิชนิดดังกล่าวนะคะ ยังไม่มีวิธีในการรักษานะคะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าสมมติว่าเราหาวิธีในการตรวจสอบเขาได้ในตั้งแต่ระยะแรกเนี่ย ก็จะทำให้สามารถควบคุมและป้องกันการระบาดได้ค่ะ ทีนี้วิธีตรวจสอบเขาในปัจจุบันเนี่ยจะใช้วิธีการตัดชิ้นเนื้อนะคะ มาตรวจสอบภายใต้กล้องจุลทรรศน์ ซึ่งเป็นวิธีการที่ใช้ระยะเวลานานนะคะ ถ้าสมมติมี หนึ่งร้อย ตัวอย่างเนี่ยก็ตรวจไป หนึ่งร้อย ตัวอย่างนะคะ วันหนึ่งเนี่ยไม่ได้ส่งมาแค่ หนึ่งร้อย ตัวอย่างจากสถานที่เดียว มันก็จะมีหลายร้อยตัวอย่าง เพราะฉะนั้นทำให้เนี่ยตรวจไม่ทัน รวมถึงต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญในการตรวจสอบนะคะ รวมทั้งมี ถ้าสมมุติว่ามีการติดน้อยเนี่ยก็อาจจะทำให้การตรวจสอบผิดพลาดได้ ดังนั้นแล้วนะคะ วิธีการ พี ซี อาร์ เนี่ยก็เลยได้ถูกนำมาใช้นะคะในการตรวจสอบ แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยจำเป็นต้องใช้เครื่องมือที่มีราคาแพงนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผู้วิจัยนะคะก็เลยได้คิดว่าจะหานวัตกรรมที่มีลักษณะคล้ายกับ เอ ที เค คือไม่จำเป็นต้องผู้ตรวจสอบเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญ ไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องมือราคาแพง ก็สามารถตรวจสอบได้ด้วยตัวเองค่ะ ก็เลยได้ชุดตรวจคล้ายๆกับ เอ ที เค นะคะ แต่ว่าเราเนี่ยตรวจจับจาก ดี เอ็น เอ ค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจึงทำให้ต้องมีขั้นตอนในการสกัด ดี เอ็น เอ นะคะ วิธีใช้ก็คือ นำปลานะคะที่ตายแล้วเนี่ยมาสกัด ดี เอ็น เอ ก่อนค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยก็นำไปบ่มนะคะ เพิ่มปริมาณ ดี เอ็น เอ ด้วยวิธีการแลมนะคะ ซึ่งคล้ายๆกับ พี ซี อาร์ ค่ะ หลังจากนั้นจะมีการเติมตัวตรวจจับที่จำเพาะนะคะ แล้วก็นำไปหยดลงบนชุด strip test นะคะ ผลก็คือจะปรากฏเป็นขีดนะคะ คล้ายๆกับตัว ตัวแอนติเจนใช่ค่ะ antigen test kit นะคะ ถ้าสมมุติว่า สอง ขีดแสดงว่ามีการติดพยาธิ ถ้าขีดเดียวแสดงว่ายังไม่ติดพยาธิค่ะ
อันนี้เป็นแห่งเดียวในโลกไหมเนี่ย
อ๋อ อันนี้คือเป็นชุดตรวจสอบแรกของพยาธิชนิดนี้นะคะ ในประเทศไทยนะคะ
เคยได้รับรางวัลอะไรยัง
อ่า ตอนนี้เอ่อเพิ่งนำมาอ่าออกประกวดเป็นงานแรกค่ะ
ในงาน วันนักประดิษฐ์
ใช่ค่ะ ประกวดเป็นงานแรกในงานอ่าวันนักประดิษฐ์นะคะ